สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม วิวาห์ใบสั่งตายกันต่อนะคะ ซึ่ง ตอนเราค้างเอาไว้ถึง เดี๋ยวนะ เราปรับนิดนึงเสียงมันค่อนข้างจะดังเกินไป โอเคค่ะ เข้าเกมกันเลย ตอนนี้นะคะ เรามาค้างกัน ตรงที่ว่าอันนี้คือหินจุดไฟ ซึ่ง อ้าว กดผิด เข้าใจว่ามันจะต้องใช้จุดอันนี้แน่นอน เนี่ย แต่ต้องวางรูปหน้าศพก่อน ทีนี้พอเราวางรูปไปแล้วนะคะ เห็นไหม รูปก็ร่วง แล้ว ตรงเนี้ยค่ะ ในบันทึกอะค่ะ เขาก็บอกเอาไว้ หน้านี้หรือเปล่านะ ว่ากันว่าการเอาเงินมาปิดตาของยมทูตดำจะป้องกัน คนตายไปจนถึงรุ่งสางได้ นะคะ ก็เลย จะปิดตา คือเราลองเอาเหรียญนะคะ ไปแปะแล้วมันแปะไม่ได้ ก็เลยคิดว่า มาทำกาวดีกว่า กระถางธูปเปล่าได้กลับแล้วนะคะ กวนค่ะ กวน ได้แป้งกาวละ ต้องสำเร็จแล้วล่ะ แปะนะคะ ปิดปุ๊บ เอาเหรียญปิดค่ะ เอา วางรูปก่อน รูปก่อนนะ เก็บรูปถ่าย เอารูปไปวางก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ จุดไฟ ถ้าเดาไม่ผิดรู้สึกว่าที่นั่นจะมีอ่างที่สามารถใช้ได้นะ อ่างอะไรอะคะ ที่นั่นจะมีอ่าง เราเผาของไปให้คนตายแล้วนะคะ อันนี้คือประตูสู่ยมโลกเนาะ เข้าไปอันนี้คือดินแดนคนตาย นี่มีอ่างปรากฏจริงๆด้วย แต่เราจะเอาอ่างไปตักน้ำนี้ เพราะว่านี้มีชุดสีแดงอยู่เห็นไหมคะ หลังจากหยิบหุ่นเงาออกมาแล้ว หนิงจือฝูก็พยายามเทน้ำออกจากอ่าง แปลกจัง ทำไมเทน้ำนี่ออกไม่ได้ล่ะ อ้าว ให้ม้ากินน้ำไปจ้ะ หรือยังไง เข้าไปใหม่ หยิบได้แล้วนะคะ มานี่ค่ะ
小女子本与夫君恩恩爱爱，不料那未曾见过的姐姐却害我性命，假扮为我，要与夫。小女子一介托妻，又逢鬼节，归来寻奸人不知。夫君又在门前贴那休妻之符，天色已晚，小女子欲家西住。
หมายความว่า จริงๆแล้วนะคะ ก่อนวันแต่งงานเนี่ย โมลี่พี่สาวเนี่ยค่ะ มาฆ่า โมฉี พอฆ่าโมฉีเสร็จปุ๊บ วิญญาณของผู้หญิงชุดขาวนะคะ ก็คือวิญญาณของ โมฉีค่ะ แล้ว เขาก็ไม่อยากให้สามีเขาถูกหลอก เขาก็เลยมา หลอกก่อนนะคะ มาขัดขวาง เนี่ยเขาก็กลัวว่า ทันใดนั้นหุ่นเงาลอยออกมาแล้วมุ่งไปนอกวัดนะคะ โมชีคุณจะไปไหนรอผมด้วย ปิดเสียงพูดดีกว่าเนาะ ออกมานอกวัดนะคะ ต้องนี่แน่เลยทางนี้ โอ้โอ้ ทุกคน หุ่นชี้ไปด้านขวา แล้วหุ่นมาทางด้านซ้าย ด้านซ้ายอีกรอบ ด้านขวาค่ะ ด้านขวา เจอทางแล้วค่ะ มีคนอาศัยอยู่ที่นี่เหรอ เอ๊ะ รูปถ่ายบนโต๊ะนี่มัน โมชิไม่สิ นี่คือเนียโมลี่ คนที่อยู่ข้างๆนั่นคือคุณยายที่หมู่บ้านจางหลิงไม่ใช่เหรอ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ คุณยายเขาบอกว่า เฮ้ย เวรกรรมจริงๆ คนรุ่นใหม่เอาแต่หมกมุ่น จนในที่สุดก็หาเจอจนได้ คุณเป็นใครกันแน่ เกี่ยวข้องอะไรกับเนียโมลี่ มาถึงขนาดนี้แล้วฉันจะเล่าให้ฟังทั้งหมด ฉันน่ะ พอรู้คาถาอยู่บ้างเมื่อยังสาว ฉันได้ช่วยทำคลอดจัดงานศพขับไล่ และเชิญวิญญาณชั่วร้าย สิ่งไม่ดีทั้งหลาย ฉันต่างทำมาแล้วทั้งสิ้น ไม่ช้าก็เร็วผลกรรมจะตามมา ฉันจึงใช้ชีวิตคนเดียวไม่เดือดร้อนคนอื่น ตอนนั้นฉันสุขภาพไม่ค่อยดี ป่วยออดๆแอดๆ อย่างหาสาเหตุไม่ได้ คิดว่าคงอยู่ได้ไม่นาน หลังจากช่วยทำคลอดสองพี่น้องนั่น ก็ได้ยินว่าคนพี่ถูกทิ้งไปแล้ว ฉันจึงไปเก็บมาเลี้ยงไว้ ฉันใกล้จะตายเต็มที และไม่ควรได้ตายดีด้วยซ้ำ เพราะงั้นช่างโพธิสัตว์หกแขนอะไรนั่น ถ้าฉันมีชีวิตอยู่อีกวัน เธอก็จะรอดไปอีกวัน แค่วันหนึ่งก็ยังดี เพราะเธอเองก็ถือได้ว่าผ่านประตูผีแล้วเช่นกัน ตราบใดที่เธอไม่กลับบ้าน เธอก็จะไม่นำภัยพิบัติมาสู่ครอบครัว ฉันไม่รู้ว่าเพราะพลังหยินปัดเป่าหรือไม่ แต่หลังจากนั้นฉันก็ฝืนวิบากกรรมอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ อาจเป็นเพราะอยู่กับฉันในบ้านนี้ตั้งแต่เด็ก โดยไม่มีพ่อแม่อยู่ข้างกาย โมลี่ไม่แยแสต่อสิ่งใด แค้นในใจก็เริ่มฝังแน่นขึ้น ฉันส่งเธอไปเรียนที่อื่น เพื่อหวังให้เธอได้เห็นโลกกว้าง เผื่อว่าวันข้างหน้าเธอจะได้อยู่ที่นั่นแล้วมีความสุขบ้าง แต่แล้ว2 ปีก่อนเธอก็บังเอิญได้รู้ชีวิตตัวเอง ฉันมีศิษย์พี่คนหนึ่ง เขาขายของคนตายอยู่ในเมือง ทำทุกอย่างที่เป็นสิ่งไม่ดีทั้งเรื่องสาปแช่งผู้คนและเรื่องผิดศีลธรรมทุกอย่าง เขาอยากได้โมลี่เป็นศิษย์ เขาบอกว่าชะตาของเด็กคนนี้เหมาะที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆจากเขา ฉันไม่เห็นด้วยและไม่ยอมให้โมลี่ติดต่อกับเขา เรื่องแบบนี้มันเป็นบาปมหันต์เชียวนะ แต่โมลี่กลับบอกว่าอยากแก้แค้น พูดยังไงเธอก็ไม่ฟัง หลังจากทะเลาะกันเธอก็หนีไปอยู่กับศิษย์พี่ของฉันและไม่ค่อยกลับบ้านเลย ปีที่แล้วฉันได้ยินว่าพ่อแม่ของเธอตาย ฉันจึงถามว่าเกี่ยวข้องกับเธอไหม แต่เธอไม่พูดอะไร ฉันหวังว่าจะไม่ใช่แบบนั้น เพราะนั่นเป็นเรื่องไร้คุณธรรมเชียวนะ ไม่นานนี้ที่เธอกลับมา เธอบอกว่าจะชิงสิ่งที่ควรเป็นของเธอกลับมา เธอจึงขอให้ฉันหาโอกาสไปบ้านเกิดของเธอ และทำลายหลักฐานทั้งหมด เฮ้อ ฉันถามว่าเธอทำอะไร เธอก็ไม่พูด ฉันเลี้ยงโมลี่มาขนาดนี้แล้ว ฉันไม่อยากเห็นเธอติดคุก เลยถือโอกาสเข้าไปในหมู่บ้าน ช่วงวันปล่อยผี ยังไงชีวิตคนแก่อย่างฉันก็ไร้ค่าอยู่แล้ว แต่ยังไม่ทันทำอะไรเสร็จ ฉันก็ดันเจอกับผีเด็กตามติดฉันและขโมยไม้เท้าของฉันไป น่ากลัวจริงๆ ฉันหนีออกนอกหมู่บ้าน แล้วก็พ่อหนุ่มก็มาพอดี ฉันรออยู่สักพักแล้วก็กลับเข้าไปในหมู่บ้าน ผีเด็กนั่นหายไปแล้ว ฉันเก็บรูปถ่ายเข้ามาเผาในวัด แต่กลับเจอเธออีก คงเป็นเพราะโชคชะตาละมั้ง ร่างในชุดขาวก็ปรากฏตัวขึ้นนะคะ นี่ สรุปคือยังไม่ตายทั้งคู่นะคะ แล้วก็คุณยายก็เลี้ยงคนพี่มา แล้วคนพี่ก็แก้แค้นโดยการฆ่าคนน้องนะคะ ไม่ใช่วิญญาณหยินหมายความว่าไงเอ่ย ฟ้ายิ่งมืด พลังหยินยิ่งมาก พวกวิญญาณหยิน ก็จะยิ่งมีพลังมากขึ้น แต่เมื่อ ฟ้ามืดสาวผู้นี้กลับอ่อนแอลง เธอคงจะเป็นวิญญาณหยาง วิญญาณหยางคือร่างยังไม่ตาย แต่วิญญาณถูกขับออกจากร่าง จริงสิ ศิษย์พี่คนนั้นรู้วิชา ขับอายุไข โดยขับวิญญาณของคนเป็นออกจากร่าง หลังจาก7วันวิญญาณจะกลับเข้าร่างไม่ได้และถูกผีทำร้ายนำตัวไป เขาสามารถขับอายุไขได้ยังไม่สมบูรณ์นัก อ๋อ หมายความว่าจริงๆแล้วยังไม่ตายนะคะ เพียงแต่ใช้วิชา ทำให้วิญญาณออกจากร่าง ร้านขายของอยู่ในเมืองนะคะ ที่ใต้ร้านมีห้องลับอยู่ ทำพิธีก็จะใช้ห้องนั้นนะคะ โมชีบอกว่าวันนี้เป็นวันที่7 แสดงว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว เหลือเวลาไม่มากแล้ว ผมต้องรีบไป จบตอนจ้า เข้าบทถัดไปกันเลยนะคะ ก็เจอร้านขายของนะคะ วันนี้เป็นบทที่4 ตอนแรกเข้าใจว่าสะกดวิญญาณแล้วจบที่ไหนได้ มีต่ออีกเรื่องราว ลึกลับซับซ้อนกว่าที่คิดนะคะ ร้านขายของใช้งานศพนะคะ อีก1ชั่วโมงจะเที่ยงคืน หวังว่าจะทันนะ ร้านยังเปิดอยู่ ไม่แน่อาจมีคนอยู่ข้างใน เวลานี้ไม่สนใจคำเตือนอะไรทั้งนั้น หุ่นกระดาษเต็มไปหมดเลยนะคะ วางคนกระดาษไว้เยอะมาก พวงหรีดก็เยอะมาก ตรงนี้มีกล่องนะคะ งิ้วค่ะ กวนอูค่ะ ขุนแผนแหกค่าย เราจะจดนิดนึงนะ เผื่อมันต้องมีอะไรสักอย่าง เฉิง หยอจิน โทเฮงสุน อะไรเนี่ย มีภาพด้วย เราอาจจะต้องจำภาพด้วยแหละ เหลยเจิ้งจือ จดแป๊บนึงนะคะทุกคน มันมีความหมายอะไรหรือเปล่านะ ดูภาพนะคะ ข้างบนมีภาพนะคะ ดูถ้าหน้าถัดไปไม่ได้แล้วเนาะ เราออก ดูเหมือนหนังสือจริงแต่เป็นหนังสือโมเดลนะคะ อันนี้ล่ะ บ้านหยินและหยางเชื่อมโยงกับฮวงจุ้ย มีวัตถุฮวงจุ้ยในร่มอยู่4ชิ้น มีคำว่าร่มมาแล้วนะ แล้วก็4ชิ้นนะคะ แต่ไม่สามารถวางใน4ทิศทางได้ เพราะจะป้องกันไม่ให้พลังหยางเข้ามา อ๋อ โมฉีของเราอ่ะคือพลังหยาง ทีนี้มันจะมีวัตถุฮวงจุ้ยในร่ม4ชิ้น ถ้าวางพลังหยางจะเข้ามาไม่ได้ เราต้องเอาออกแน่ๆเลย กระจกหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ซึ่งสามารถกันวิญญาณหยินได้ อันนี้เราต้องหาแน่ๆ วิญญาณหยินก็คือคนพี่ และเหมาะกับกระจก8ทิศที่สุด ก็ต้องเป็นกระจก8ทิศเนาะ อย่าให้กระจก2บานหันหน้าเข้าหากัน เพราะจะเปิดประตูหยินและหยาง เท้าต้องไม่อยู่บนเตียง เพราะง่ายต่อการดึงดูดวิญญาณเข้าร่าง ควรแขวนดาบไว้ทางทิศตะวันออกนะคะ ดาบไว้ทางทิศตะวันออกหรือตก เพื่อตัดขาดวิญญาณชั่วร้าย ต้องไม่แขวนไปทางทิศทางอื่น ไม้เกาหลังสามารถดึงดูดความมั่งคั่ง อย่าแขวนไว้บนหัวเตียง มันจะดึงดูดพลังหยิน ก็คือไม้เกาหลังเอาออกนะ ไม้เกาห้ามหัวเตียง แล้วก็แปลความอีกทีนึง มีหน้า2ด้วยนะคะ ของที่วางอยู่ในปากของผู้ตายเรียกว่าเงินปากผี หากวิญญาณหยินหลงทางและพลาดช่วงเวลาแห่งการข้ามปรภพ เขาจะไม่สามารถข้ามแม่น้ำ และจะกลายเป็นผีที่อ้างว้าง หากให้เงิน คนพายเรือด้วยเงินในปากจะสามารถข้ามน้ำได้ คนพายเรือรู้จักแต่เหรียญโบราณ ดังนั้นใช้เงินโบราณดีที่สุด เราต้องหาเงินมาวางไว้ด้วยนะคะ กองแบงก์กงเต็กนะคะ เงินก้อนโตเลย อันนี้ก็มีล็อกแล้วนะคะ เปิดไม่ได้ไม่รู้คืออะไร อันนี้มีสัญลักษณ์แปลกๆอยู่ค่ะ เดี๋ยวนะเราจดสัญลักษณ์แปลกๆนี้ก่อน มันไม่ใช่สัญลักษณ์มันเป็นตัวอักษร จีน ซึ่งเราก็ไม่ได้รู้ความหมายว่ามันคืออะไร แต่คิดว่ามันจะต้องมีอะไรเหตุผลอะไรสักอย่างแน่นอน รูปปีใหม่แน่นมากนะคะ ฉีกไม่ออก อาจจะมีความหมายอื่นก็ได้อยู่ข้างใน เราอาจจะต้องฉีกมันออก นี่ค่ะ มีตัวเลขนะคะ พร้อมกับรูปหน้ากาก 35124253 คืออะไรไม่แน่ใจนะคะ หรือเขาจะให้เรากดหน้าตามรูปที่เราดูหรือเปล่าคะ ก็ จะเป็นรูปกวนอูก่อนนะ กวนอูก็จะคิ้วหนานะคะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะเป็นรูปอย่างนี้ แล้วก็มี แล้วก็คิ้วขมวดนะคะ เดี๋ยวเราลองกดดูตามนี้ดูเผื่อมันได้ผล ตอนแรกนะ คิ้วหนาๆก่อน อ่ะ นี่ ต่อมา นะคะ ก็จะเป็น แบบนี้ แล้วก็ แบบนี้ นี้ แล้วก็แบบนี้ ไม่เปิดอะ คืออะไร เดี๋ยว เราคงจะต้องใช้ตัวช่วยนะคะ คำแนะนำ เพราะว่าเรา ไม่รู้แล้วมันคืออะไร เขาบอกว่าให้เราออกก่อนนะคะ หันหลังและกลับไปที่ประตู ต่อบล็อกไม้ บนตู้ที่ประตูเสร็จแล้วก็ไขเพื่อรับกุญแจนะคะ ออกก่อนนะคะ เดี๋ยวดูนะ อันนี้มีอะไรบ้าง ชุดสีแดง ร่องบล็อกสี่เหลี่ยม ลิ้นชักเปิดไม่ได้นะคะ แล้วตรงนี้มีโลงอยู่นะคะ โอ้ เสียงอะไรน่ะ โมชิ ใช่คุณหรือเปล่า โลงถูกตอกแล้วนะคะ เปิดไม่ได้ ตอกตะปูแน่นมากด้วย ไม่รู้ประตูถูกล็อกตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ เราคงจะต้องต่อบล็อกไม้อันนี้ให้สำเร็จก่อนนะคะ ตัว L อันนี้นะคะ พลิก อ๋อ มันพลิกได้แค่นี้เหรอเนี่ย อ๋อ พลิกอย่างนี้ก็ได้ โอเค นี่ค่ะ อันนี้ไม่ได้อะ ต่อยังไงดีล่ะเนี่ย ต้องเอาพวกเหลี่ยมๆออกก่อนนะคะ เราจะมาทำอะไรที่มัน ยากกว่าก่อน ยากอะ ยากแบบยากมากด้วย ต้องพลิกกลับอีกด้าน ไม่ได้แฮะ ทำไงดีเนาะ ทำไม puzzle วันนี้มันยากจังเลย เดี๋ยวเรา reset ก่อนนะคะ ทุกคนคะ เราขอสารภาพเลยว่าเราได้ลองหยุดไปเล่นดูแล้ว แล้วเราก็ ดูแล้วเราเล่นไม่ได้ มันยากเกิน คือมันคงจะได้แต่มันคงจะใช้เวลานานกว่านี้อ่ะ แล้วคือทีนี้เราจะปิดคลิปนี้กันแล้วไง เพราะว่ามันก็ใกล้จะได้ 30 นาทีแล้วเนาะ จะได้ไม่ต้องดูกันนานเกินไป ก็เลย ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามอันนี้ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ไปดูโฆษณามาแล้วด้วย เราจะข้ามอันนี้ไปเนาะ กดข้ามเลยค่ะ ได้กุญแจมานะคะ กุญแจเราก็จะเอาไปไข อันนี้นะ อันที่มันล็อกอยู่ เพราะมันมีอันเดียวนะคะ ที่มีกุญแจ คืออะไรอ่ะ 2 อันนี้คืออะไรเอ่ย เหมือนเป็นระดับแสงไฟ แล้วแสงไฟของอะไร ก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันทีหลังนะคะ วันนี้เราก็จะปิดคลิปนี้ไปก่อนเนาะ